จ้า น้องคนเกษตรวิสัย พนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย งานแข่งเรือบ้านน้อง งานแข่งเรือบ้านน้อย นั่งเชียร์อยู่บนบอนหอยที่ไทยยังอายเปิดตา แข่งเรือลำชีมวนลายนั่งมองปีพายลูกลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตา นึกสนแต่น้องไม่กล้าจะไปทักทายตัวเธอ เป็นกำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมา ถ้าพี่แพ้ก็ลองแง่แง่เชียร์กันเอินเอินอยากสบตานึกอายเขามองเพลินเพลินอยากสบตานึกอายเขามองเพลินเพลินดูกันนานๆดูนานๆค่อยเว้า กัน เมื่อแข่งเรือนั่งอดกลั้นนั่งอดกลั้นมันแข่งหลายอยากหลายเงยสื่อบักเดือยบักม่วงบักโมของฝากพี่ชายเชียร์จนหอดตอนบ่ายหนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อหนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้อ ไอ้อย่าเพลอยับเรือจะเข้าแข่งขัน ไอ้อย่าเพลอยับเรือจะเข้าแข่งขันร่วมแรงกัดฟันทุกคนต้องเอาธงชัย กัดใจละกัดฟันกัดแข้งกัดใจละกัดฟันกัดแข้งยัดขาเอาดินละพี่บังอีขอเชียร์แต่อายบังหายแน่กะหันได้จะไม่ให้เป็นเรือของพี่สามสิให้เป็นเรือคนอื่นหักใจสำผืนแผ่นดินห่วง แผ่นดิน ห่วง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเต้ยลาครับ น้องมานะอยู่นู่นมาลัยขอบคุณ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้ อ
แฟนคลับ FC ที่ให้มาลัยน้องมานะนะครับ
FC แฟนๆอยู่เป็นกำลังใจ จากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้าย ขอบคุณบอสใหญ่ครับ ขอบคุณผู้จัดการ ส่วนพี่อารีหน้าฟ้า คณะกรรมการผู้จัดงานทุกท่านด้วย ให้โอกาสกับทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง เปิดทำการแสดงสร้างสรรค์ความมวลเสือกับพี่กับน้อง หมดแรงทีมงานเดินทางเปิดทำการแสดงต ที่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเพ็ญนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ทุกการแสดง
โอเคครับ
การแสดงเกินการแสดงใดผิดพลาดประการใด
ครับครับ เลิกแล้วครับผมยามเช้า บรรยากาศ สุดหรู
เราทดสอบ หมอลำนะหมอลำเลิกแล้ววันนี้นะครับ ไม่มีอะไรกินนะ เดี๋ยวเราไม่มีอะไรกินวันนี้เราลงจากเวทีแล้วประชุมกับเจ๊เวอร์ก่อนนะ
เอ้ยจะมันมืออึดแล้วเนาะ
เขาพูดอะไรหนูฟังไม่เข้าใจ
ปวดตั้งใจฟังอย่างดี โอ้โห ชุดลุงนภาเพชรเบิงกุยเขาเป็นทางสีหันมาดู หน้าปักยางงาม โอ้ย ชีวิต
แก้ว
จ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอเคบรรยากาศหลังเวทีหลังเลิก ดีครับ เต้นมันจริงแหละ <laughs>
ลดหุ่นไง
เออใช่
เรากินดีท็อกซ์แล้วก็ต้องลดหุ่นต้องขยายไขมันต้องทำอย่างเงี้ย
เออใช่ ดีสุดยอดใช้ได้เลยเล่น
จริง ตอนนี้
เล่นติ
ลดแล้วนะจากปกติแล้วน้ำหนักผม81ตอนนี้เป็น82แล้วครับ
เหรอ รถยังดี
ใช่
สุดยอด โอ้เท่จังเลย สุดยอด <laughs> นี่ครับขอบคุณมาลัย แม่ FC เบนเยียมครับผมแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิงนะครับผมและนี่ใครครับอันนี้คนอีกคนครับ อันนี้แม่ฮักชลบุรีโอ้แฟนคลับ FC เยอะ โอเคโชคดีทุกท่านครับต่อคลิปครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวต่อคลิปให้นะครับบรรยากาศ ยามเช้า เฮ้ย แม่ภาพนะครับรถแม่สุภาพ บรรยากาศนะเงียบ ต่างคนต่างเก็บวันนี้ฝน พระพิรุณลงมาครับผมแต่แฟนคลับ FC ก็ยังให้การ สนับสนุนสาวน้อยอยู่นะครับ ไงแอดมิน ถ่ายครบคลิปหน่อย
อะไรวะ
ถ่ายครบคลิปหน่อยสวัสดีจ้า อันนี้ไปพักไหน
นู่นไงนู่นไงลูกชาย
ไหน
นั่นไง
โอ้เอาหน่อย
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยว
เอา อย่างนี้
เก็บเอาคำ
อ่ะ มาลัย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 เอามาลัยหน่อย มาลัยร้อยดาว
ไปใส่
นี่ครับแฟนคลับ FC มาลัยร้อยดาวครับผม ลูกมานะ
อุ้ยสวยครับ
บ้านพลังรักน้องมานะครับผม อันนี้ครับ
ไปด้วยไปด้วยไปกินอยากกินข้าว
เอาลูกด้วยก็จองให้แล้วได้ทั้งหมด6ห้อง มาเบียดปาก
ที่ไหน
ไม่รู้ประวัติว่า
วัดที่ไหนวัด
ปิดตีฟรีผมได้ค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วครับป๋า
โอเค
งานเปิดคือ7
สองห้องนั่งผม
ครับ
สองห้อง
ครับจองให้แล้ว
โอเค
มันได้ทั้งหมด6ห้อง
ได้ บรรยากาศครับผม
เปิดขอบคุณ บ้านมาลัยร้อยดาวด้วยนะคะ
บ้านมาลัยร้อยดาว
ชื่อเพราะมากเลยบ้านจริงๆแล้วก็บ้านพลังรักนี่แหละของน้องมานาที่ยืนจัดแล้วก็มาลัยร้อยดาวนี่ไม่ใช่เอามาจากไหนนะบ้านหัวใจสีเขียวแต่ว่า
ดัดแต่งซื้อไหมพี่
อันเพื่อนไหนเพื่อนว่าเนี่ยครับ
อ้าว
เอามาลัยออก
โอเคครับบรรยากาศครับผม
เอาเพื่อนมาเปิดฟ้านี่แหละ ได้พอกันใส่ซอง
นะครับน้องมานะนะครับแฟนคลับ FC ขอบคุณมากโอเคลูกโอเคนะมานะสวัสดีครับสวัสดีครับติดตามน้องมานะนะครับสวัสดีครับ